วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง นกกระสากับชาวไร่ ชาวไร่คนหนึ่ง วางตาข่ายดักจับนกกระยางที่ชอบมาจิกกินเมล็ดข้าวโพดของตน ต่อมามีนกกระสาตัวหนึ่ง ออกหากินบินโฉบจับหนูนาตามท้องไร่ แล้วพลาดท่าติดตาข่าย รวมกับพวกนกกระยางด้วย วันรุ่งขึ้น ชาวไร่มาดูตาข่ายและจับนกกระสาไว้ นกกระสาพยายามอ้อนวอน ร้องขอชีวิตว่า ข้าไม่ได้จิกกินเมล็ดข้าวโพดสักเมล็ด แต่ข้ามาช่วยจับหนูนา ศัตรูตัวร้ายที่ทำลายพืชไร่ของท่านต่างหาก ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ ชาวไร่จึงพูดว่า เจ้าอาจจะพูดความจริง แต่เมื่อข้าพบเจ้ารวมอยู่กับนกกระยางหัวขโมยเหล่านี้ เจ้าก็ต้องได้รับโทษเช่นเดียวกัน นกกระสาก็ได้แต่เศร้าเสียใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีเมื่อรวมอยู่กับหมู่คนร้าย ก็มักถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกัน